ชมพาคุณผู้ชมไปดูการดูแลทหารน้องเล็กจากกองทัพบกกันหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ะเขามีการสอนให้น้องทหารเล็กนี่แหละขับโดรนเป็นการเพิ่มความรู้นะคะในการก้าวเข้าสู่สมรภูมิสมัยใหม่บูรณาการเรื่องของเทคโนโลยีให้กับน้องเล็กของทบค่ะ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 นะคะโดยหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/68 ได้ดำเนินการสาธิตฝึกการบินโดรนทางยุทธวิธีค่ะเพื่อพิสูจน์ทราบที่หมายแล้วก็ปรับการยิงนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกยุทธวิธีสมัยใหม่นะคะที่ผสมผสานเอาเทคโนโลยีเข้ากับการปฏิบัติการภาคสนามโดยมีการถ่ายทอดความรู้เรื่องของการแนะนำส่วนประกอบของโดรนในเบื้องต้นประเภทของโดรนการค้นหาการรายงานการติดตามและการพิสูจน์ฝ่ายของโดรนเพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานให้กับน้องๆทหารใหม่ในการออกปฏิบัติภารกิจในอนาคตค่ะการสาธิตดังกล่าวจัดขึ้นในวันเยี่ยมทหารใหม่นะคะเพื่อให้ครอบครัวของน้องๆทหารใหม่ได้เห็นถึงความก้าวหน้าความสามารถและความตั้งใจของน้องทหารใหม่ในการเรียนรู้ทักษะด้านการควบคุมอากาศยานไร้คนขับซึ่งถือว่าปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีค่ะ
ครับ
สอดคล้องกับภารกิจและก็แนวทางการพัฒนากองทัพบกในยุคดิจิทัลเสริมสร้างศักยภาพและมาตรฐานการฝึกหน่วยให้ก้าวทันเทคโนโลยีที่สมัยใหม่ด้วยค่ะ
คือนอกเหนือจากเข้าไปเป็นทหารประจำการแล้วได้ฝึกทักษะความเป็นทหารเบื้องต้นก็เนี่ยฮะมีทักษะพิเศษด้วยฝึกบินโดรนด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ดู